ชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านขายของเล่น โดยความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะหาของขวัญสักชิ้นไปฝากหลานรัก แต่พอได้ลองเดินดูรอบๆ ก็พบว่าของเล่นแต่ละชิ้นนั้นมีราคาแพง ราคาของมันสูง จนเขาต้องเอ่ยปากถามพนักงานว่าพอจะมีส่วนลดพิเศษอะไรให้เขาบ้างไหม แต่น่าเสียดายที่คำตอบคือไม่ คุณตาเลยจำใจต้องเดินไปเลือกดูต่อในโซนสินค้าราคาประหยัด แต่ถึงอย่างนั้นเงินในกระเป๋าที่มีอยู่น้อยนิดก็ยังดูเหมือนจะไม่พออยู่ดี สุดท้ายด้วยงบที่มีจำกัดเขาก็จัดเตรียมของขวัญชิ้นหนึ่งขึ้นมา และบรรจงห่อมันด้วยความรักทั้งหมดที่มี เมื่อถึงวันที่หลานตัวน้อยเริ่มแกะกล่องของขวัญพ่อและแม่ต่างมอบของขวัญกล่องใหญ่สุดหรูให้ ซึ่งเจ้าตัวเล็กก็ดูดีใจและมีความสุขมาก ภาพนั้นทำให้คุณตารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับของขวัญแสนธรรมดาของตัวเองขึ้นมาทันที แต่เมื่อถึงคิวแกะห่อของขวัญจากคุณตาข้างในนั้น ปรากฏว่าเป็นเพียงตุ๊กตาตัวเล็กๆธรรมดาตัวหนึ่ง แต่ผิดคาดเจ้าหลานตัวน้อยกลับหลงรักตุ๊กตาตัวนั้นทันทีที่เห็นเขาโผเข้ากอดคุณตาด้วยความดีใจสุดขีดเขาตื่นเต้นและเห่อของขวัญชิ้นนี้มากถึงขนาดพกติดตัวไปทุกที่แม้กระทั่งตอนเข้านอนก็ยังกอดเอาไว้ไม่ห่าง คุณตาเองก็เปี่ยมล้นด้วยความสุขที่ได้รู้ว่าของขวัญเล็กๆของเขาสามารถสร้างรอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ให้หลานรักได้ขนาดนี้